ไม่สงค่ามาเห็นหลีกไทยแทงค่ะเนาะ เด็กนอนอยู่ค่ะ เด็กนอนอยู่ค่ะ ลูกอ่อนนอนอยู่ค่ะ เด็กปองว่าลูกอ่อน นอนในก็ปองว่านอน เด็กนอนอยู่ค่ะ ยังไม่ตื่นค่ะ ยังไม่ตื่นค่ะ อำไปตื่นค่ะ ยังไม่ตื่นในก็อำไปตื่นค่ะเนาะ ยังไม่ตื่นค่ะในก็อำไปตื่นค่ะในค่ะเนาะ ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอ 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 เหตุการณ์เฮิรนเยาๆห้า ทำงานปองว่า เหตุการณ์ค่ะเนาะ บ้านปองว่าเฮิรน เสร็จในซ้ำปองว่าเย้าตูค่ะเนาะ ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอในก็เหตุการณ์เฮิรนเย้าตูเย้าห้าในปองว่าจังไหนค่ะเนาะ กำลังทำอยู่ค่ะ กำลังทำอยู่ค่ะ ตึกเฮ็ดอยู่ค่ะ กำลังปองว่าตึก ทำปองว่าเฮ็ดค่ะเนาะ กำลังทำอยู่ค่ะในก็ปองว่าตึกเฮ็ดอยู่ค่ะในค่ะเนาะ ยังไม่เสร็จหรอ ยังไม่เสร็จหรอ อำไปเย้าห้า ยังไม่เสร็จหรอ อำไปเย้าห้า ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้ปองว่าจำเตค่ะเนาะ จำเตเย้าก็เจินค่ะเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ จำเตเย้าเย้าค่ะในค่ะเนาะ